หนุ่มคนสนิทแพรวาเคลื่อนไหวด้วยรูปผ่านโพสต์ตอกย้ำปิดฉากรักหน่องธนา หลังนักแสดงสาวแพรวาณิชาภัทรออกมาโพสต์ข้อความติดย้ำกระแสข่าวลือความรักร้าวๆกับหนุ่มรุ่นพี่หน่อง ธนาว่าเราจบความสัมพันธ์กันแล้วค่ะแฮชแท็กไม่ผิดที่ใคร ในขณะที่ฝ่ายชายเองก็โพสต์ภาพรองเท้าแตะคู่และข้อความว่า ขอบคุณที่อยู่เคียงคู่สองเท้านี้ตลอดมา วันใดที่รองเท้าหาคู่ไม่เจอเราก็จับมันมาใส่เบี้ยวๆแบบนั้น ได้แต่หวังว่าสักวันมันจะกลับมาหาคู่ของมันรองเท้ายังไม่ทิ้งคู่ฉันใด เราก็ไม่ทิ้งคุณฉันนั้น คุณพิเศษสำหรับเราเสมอ ซึ่งคล้ายกับการออกมาการันตีว่าความรักจบลงแล้วอย่างเป็นทางการท่ามกลางความเสียดายของแฟนๆที่ติดตามความ มาน่ารักของทั้งคู่มาโดยตลอด และล่าสุดก็ยิ่งขยี้ความสนใจมากขึ้นไปอีกเมื่อนักแสดงหนุ่มคลัสเตอร์พรพิพัฒน์ ซึ่งเป็นหนุ่มคนสนิทของแพรวาได้ออกมาเคลื่อนไหวให้สัมภาษณ์สั้นๆถึงสถานะหัวใจของแพรวาว่า ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ต้องตัดสินใจและรอผลสรุป final ตอนนี้เลยรอให้เพื่อนตัดสินใจและดูว่าเขาจะจัดการยังไง รวมทั้งยังโพสต์ภาพคู่ของทั้งคู่และข้อความว่า Always beside you ครับซิดและแค่1วินาทีก็ช้าไป แฮชแท็กเพลงมาขอเข้มๆ